ผมเป็นตำรวจ ผมคือตำรวจนี่อ้าวชิบหายผมจะไล่จับผู้ร้ายที่มาก่อกวนประเทศนี้หรือเมืองนี้นะครับ เมืองนี้คือเมืองลอสซันโตที่ผมต้องดูแล เอื้อ นี่คือคนร้ายคนแรกที่ต้องตาย แล้วเขาก็ตายแล้วนี่ ไหนคนร้ายคนร้ายจะเกิดที่ไหนเราต้องกำจัดคนร้ายนี่ไหนคนร้ายอยู่ไหนนี่ฮิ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 แต่เนี่ยคนร้ายเกิดเข้าแล้วครับ คนร้ายคนร้ายต้องตายโดยการโดนชนครับ คนร้ายหลบครับผมเหรอฮี คนร้ายหลบเราต้องยิงทิ้งครับ เราต้องลุมประชาทัณฑ์ครับ คุณต้องตายครับคนร้ายครับ คุณทำชั่วไปเยอะถือมีดวิ่งต้องตายตายไม่ตายมึงจะอึดไปไหน <laughs> เดี๋ยวละโอ้ตำรวจทำไมตำรวจชนคนร้ายอย่างนั้นนะครับ
Here with you now. Here with you now.
เฮ้ยเรามารอดูควายกันดีกว่าควาย
ไอ้เหี้ยไอ้ยไม่ถึงไอ้
ไอ้มึงเป็น
เอา มา
คือพวกกูลงไม่ได้ไงคือพวกกูลงไม่ได้
เอา โดดสิครับ
โอ้ย
อื้อ
อย่า โอ๊ย
อื้อ ใส่หมวกอะใส่หมวกอะใส่หมวกอะ อื้อเอา มามิเร็ว เอาใช่
อ๋อ เฮ้ยมันมา โอ้ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ไอ้ โอ๊ยชิบหายโอ้
ลาเดคอยเดทลาเดคอยอะไรตัวจำนายอูด
โห โอ้โห มันใช่เวลาไหมเนี่ยเอารถเข้ามาเอาเสือเขาเข้าได้ เอาเข้าได้ได้ไงวะ มันเก่งเกินไปละ
ช่วยกูดิ อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยว
เรามาลาอุ้ยตกใจสัตว์เห็น
ตกใจ นึกว่า
ว่าคน
คิดเป็นกูเลยตอนแรกเปิดทางแล้วผมเปิดทางเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
บรรยากาศตอนนี้
อุ้ยสะกิดหน่อยครับ
บรรยากาศใน Silent Hill นะฮะใน GTA เอ้าชิบหายแล้วใน GTA 5 นะครับ โอ้โห เราต้องค่อยๆเดินครับเพื่อ feeling เดี๋ยวถืออาวุธก่อนครับ
ถึงไม้เป็นบอลดีกว่าครับ
โอ้โหมัน ไหนวะ เฮ้ยมึงไปอยู่หน้ากูดิ
มันก็อยู่หน้ากูดิกูกลัวไอ้สัส กูพูดเลยกูเป็นคนกลัวผี
โอ้โหทำไมเอ้ยตรงนี้มันทางเชื่อม ใช่
มีรูหนีใครก็ไม่รู้เราไปตรงไปก่อนเราตรงไปก่อนครับ
ทางไหนวะเนี่ย ฮะ
เล่นแบบรถไฟครับ
มันไม่ทาง
เอา
ชิบหายทางตันเอ้ยระเบิดได้ปะวะระเบิดได้ปะวะไม่ได้ตัน
ทาง ไม่ได้ ทางตัน 5 6 7 8นะครับมาเป็นฮอนเลย
ไป นั่นมันตันนั่นตันครับ
เมื่อกี้เราเลี้ยวขวามาเราต้องเลี้ยวซ้ายเราต้องเลี้ยวซ้ายสัตว์เราเลี้ยวขวามา
เลี้ยวขวาเต็มตัวเลยครับ ใช่ครับ อ๋อใช่เหรอเอ้ยทางนี้แหละถูกแล้ว
เอาหรอนำ
ใช่ครับ ไปครับ อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ทางซ้ายครับคุณมินครับ
ขอบ
<laughs> จังหวะนี้คุณต้องนำแล้วครับคุณมินครับ ถ้ากูนำต่อ
เรามาเซลฟี่กันก่อนครับ
safety นี่ที่มัน
เซลฟี่สัตว์มึงอยู่ก่อน
ครับเซฟฟี่ เซลฟี่ครับ
ครับ
เราระหว่างเซลฟี่เราต้องมีไฟด้วยครับไฟครับ เซลฟี่ครับเอาเลยครับเอาเลยครับเต็มที่เต็มที่
นั่นไง
แล้วถ้าไปแล้วไม่มีทางอีกอะโอ้โหตันอีกอะไอชิบหาย
นั่นไง นั่นไง
แม่งเอ้ยตันจังเลย
อุ้ย
ตายป่ะไม่ตายหรอก
เลือดจะหมดแล้วเนี่ย
ไปครับ อย่าตายครับ เลี้ยวซ้าย
มีคนบอกนะว่าเข้ามาแล้วอะจะออกไปไม่ได้
มึงแน่ใจเลยครับนั่นไงตันอีกแกมึงให้กูไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยมีน่าจะระเบิดได้ว่ะเดี๋ยวลองระเบิดดิ กูระเบิดเอง ได้ไหม ได้ปะวะไม่ได้
โอ้โห
โอ้โหถ้ามีแค่นี้เหรอวะ
ไปกลับ
โอ้ กูเสียเวลามัน จะออกยังไงครับ ต้องมัวแล้วแหละ
กูจำทางกลับไม่ได้
อะไรวะนึกว่ามันจะมีอะไรกว่านี้ ไปทางนี้ครับจำได้ครับ
โอ้ยกูปวดขี้แล้วเนี่ย
นึกว่ามันจะมีอะไรไอชิบหายอย่าฆ่ากู
อุ้ย กูขอโทษขอโทษ
ถ้ำนี้มีประวัติการฆ่ากัน มานี่
เอออย่าอย่าอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู อ้ายโอ้ my god อ่ะ
<laughs> และ ก็เกิดเหตุที่น่าสะพรึงกลัวครับ คนร้ายได้จัดการมินคุงแล้วก็ทำลายตัวเองโดยการ ทำอย่างนี้นี่เอง
เสียงมาถึงนี่เลย ไอ้จ้างปัญญาอ่อนนี่แม่งหลอกลวงกูไหนบอกมีปีไงไอ้ควายเอ้ยไม่เห็นจริงเลย
โอ้ยกูอยากกินส้มตำโว้ย
ไอ้ควาย
โอ้ยกูอยากกินส้มตำโว้ย
ไอ้ควาย
ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงๆด้านล่างคลิปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ